กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับสถานการณ์จุดความร้อนสะสม และหมอกควันโดยรวม พบว่าอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศาเซลเซียส จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่าง สิบสี่ถึงห้าสิบแปด มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเก้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ ระหว่าง สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ บ่ายวันนี้พลตรีถนัดพลโกศัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่ สาม ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ ร่วมกับนายสำเริงชัยเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่บริเวณสนามเฮลิคอปเตอร์พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์เพื่อเป็นแนวป้องกันไฟป่า รักษาสภาพแวดล้อม ป่าไม้ และระบบนิเวศให้มีความสมดุลตามธรรมชาติ อันเป็นการช่วยลดปัญหาสภาวะโลกร้อน สำหรับการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัด ที่จังหวัดพะเยาได้ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่บ้านภูเงิน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา